ฮะแม่ครับแม่ครับผมขอโทรหา พี่นิชาได้ไหมครับ แล้วแต่เลยลูก นางน่ารักจังเลยอ่ะ หิวนมหรือเปล่าเดี๋ยวป้อนให้กิน พ่อครับผมขอยืมโทรศัพท์ของพ่อได้ไหมครับ ได้เลยเอาไป ขอบคุณมากเลยนะครับผมจะโทรหาพี่นิชาครับ ผมขออนุญาตโทรได้ไหม ได้ลูก โอเคค่ะ โอ้พูดผิดโอเคครับผม พี่นิชารับไหมนะ ว่าไงฮะแพทโทรมาทำไม นี่พี่นิชามานี่แล้วมะพอดีผมอยากให้พี่นิชาได้เห็นน้องพีชนะฮะ ฮะ เอาเหรอเขาคลอดแล้วเหรอ ใช่แล้วแม่เพิ่งคลอดเมื่อกี้เลยอ่ะอยากเห็นหรือเปล่า อยากเห็นสิ แล้วเอาแบบวิดีโอคอลไม่ได้เหรอ น้องพลอยก็ทำเป็นนี่ อ๋อพอดีมันอาจจะไม่เห็นตัวจริงๆอะฮะ ได้เดี๋ยวมานะรอแป๊บนึงโรงพยาบาลไหนอะ ใกล้ๆในมันก็อยู่ในเมืองโตกาฮะ โอเคเดี๋ยวมาจ้า โอเคครับพี่นิชาแล้วทีก้าจะมาด้วยเปล่า มาด้วยมาด้วยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาก่อนนะกำลังเดินบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน โอเคฮะ ไหนๆก็มาเยี่ยมแล้วนั้น เราซื้อ อะไรไปกินมะ ให้พี่พาร์ทกินได้ไหมคะได้เดี๋ยวเอาน้ำส้มไปให้ แล้วก็เอาไอติมน้องจะเอาไหมได้วันนี้พี่พกเหรียญมาด้วยอ่ะเดี๋ยวพี่เอาอันนี้ก็แล้วกันน้องเถพี่หน่อยนะเดี๋ยวพี่จะเอาไปให้พี่พอดอ๋อแล้วแค่นั้นแหละ น้ำส้ม เอาไปด้วย <laughs> เผื่อหิว <laughs> มาแล้วมาแล้วจ้า อ้าวสวัสดีฮะ ว้าวนี่น้องพีทเหรอ ใช่แล้วฮะ ว้าวน่ารักมากเลยน่ารักเหมือนทิก้าสุดๆแหมน้องไม่น่ารักสักหน่อยเลยโอ้ยน้องเขาน่ารักกว่าหนูตั้งเยอะน่ารัก ฮะพี่นิชาหนูจะไม่แบ่งไอเตียมให้พี่นิชากินแล้วฮะหนูจะกลับบ้านฮ แล้วแต่กลับบ้านหลงทางมีคนลักพาตัวพี่ก็ไม่รู้นะ ไม่ได้มีมือถือด้วยน้องไม่ได้พกมา เด็กๆอยู่โรงพยาบาลไม่ต้องโวยวายกันนะลูกไม่ต้องทะเลาะกันนะจ๊ะ อยู่โรงพยาบาลต้องเงียบๆไม่ได้อยู่ที่บ้านต้องมาคึกคักนะจ๊ะ ค่ะค่ะ พี่ หนูซื้อไอติมมาให้พี่ค่ะ โอ้ขอบใจมากเลยแล้วก็มีน้ำส้มให้ด้วยเผื่อหิว ขอบใจมากเลยนะครับเอ้ยขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือน้ำส้มของพี่ ว่าแต่กินในโรงพยาบาลได้เหรอคะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นพี่กินไปเถอะ ว้าวสีส้มของโปรดผมน้ำส้มก็สีส้มโอ้ เฮ้ยอยากกินไอติมสกู๊ปสกู๊ป อร่อยจัง พี่นิชาแกล้งน้องเหรอคะพี่นิชาเปล่าพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้ทำยังไงดีอะ เอาอันนี้หรือเปล่าคะปึ๊บ อู้หนูขอลองอุ้มนางเขาได้ไหมคะ ได้เลยจ้า นางน่ารักจังแต่บังหน้าฉันไปหน่อยนะ โอ้ยทีก้าอุ้มไหวเหรอแค่4 ขวบเองนะเดี๋ยวพี่อุ้มเองดีกว่า ลองถอดหน่อยนะ ถอดจุกนมอยากเห็นหน้าจริงๆ เอานมเหรออ่ะหิวนมเหรออ่ะเอาไป อันนี้เหรอ น้องน่าจะอยากได้สีเขียวหรือเปล่าสีเขียวน่าจะเหมาะกับน้องเขาที่สุด ว่าไงล่ะ เนี่ยพี่นิชากับทิก้านี่มันเป็นน้องของพอสนะเอามาให้พอสพอสจะเล่นกับน้องเขา นี่ครับพ่อ อ๋อน้องพีท น่ารักจังเลยอ่ะโอ้น่ารัก หิวนมไหมอ่ะ ฮะลูกแล้ว เอานมไหมอ่ะสกูตสกูต เอาไป ไป พี่จะบอกจือหนูจะเล่นกับน้องเขาค่ะพี่กับปู ทิก้าเล่นกับพี่นิชาไปเถอะเล่นกับน้องเขาอะน้องก็ยังพูดไม่ได้เลยเล่นไม่รู้เรื่องหรอก อ้าวแต่หนูอยากเล่นกับน้องเขานี่คะ โอ้ยพี่มาให้พี่จะเล่นของพี่เอง น่ารัก สำหรับคลิปนี้ทิก้ากับพี่นิชาได้เจอนางแล้วน่ารักมากเลยนั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาแล้วนี่นะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ